ละโงกสีเหลืองจ้ะพี่น้อง สีขาวจ้า มาพ้อละโงก ละโงกสีส้มพี่น้อง พี่น้องมาพ้อขอนเห็ดบด งาม ขาลายจ้ะ จ้าพี่น้องทุกๆคน พ้อกันมื้อนี้กะวันที่ 1 กรกฎาคม พ.ศ. 2565 ในเวลาโมงครึ่งพี่น้อง มื้อนี้เฮากะมาเข้าป่าขึ้นภูคือเก่าเนาะจ้า มาหาเห็ดจ้า มื้อนี้เฮาสิหมานบ่ ลุ้นเบิ่งเด้อจ้า มื้อนี้เฮาสิได้เห็ดมาแกงบ่ เอาดอกแรกแฮงหมานเฮาก็พ้อแล้วจ้า ละโงกสีขาวจ้ะพี่น้อง ดอกแรกเฮา ให้มันมานี่เด้อ ให้พอแกงนี่เด้อมื้อนี้ เห็ดขาวดินจ้ะ เห็ดแดงหนาจ้ะ ดอกแข็งๆเลย เห็ดหลังเขียวจ้ะ นี่ดอกหนึ่งข้างๆเจ้านะ แม่นบ่ อุ๊ย ดอกแข็งดีแฮงพี่น้อง ดอกแข็งแข็ง ดอกจุ่มเลยจ้ะ มันหมานเลยจ้ามื้อนี้ เห็ดขาวดินเลยจ้ะ ดอกหนึ่ง ดอกงามๆเลย โอ้ย แมง ดอกจุ่มเลยจ้า ดอกเห็ดยางแห้ง เห็ดหน้าเหลือ ดอกแข็งดีแฮง
เห็ดหยัง
เห็ดอันขาวดิน เห็ดขาวดิน ดอกงามแฮงเนาะ นะ อู้ ดอกสวยๆเลย สีขาวๆ ก็ดอกงามเนาะ โอ้ยพี่น้อง ก็ดอกงามเลยจ้ะ โอ้ยแมงกินเห็ดแต่ดอก เมื่อกี้นี่ดอกนึง อีกดอกนึง อีกดอกนึง โอ้ย แต่ดอกงามๆ เลยนะ เดี๋ยวดอกนึงแม่นบ่นะ มันกะต่าพี่น้อง เดี๋ยวอ้อได้จ้า แกงเลย
นี่ นี่ดอกหนึ่ง ข้างหน้า
เอาตัวนี้ก่อน
เอาเดี๋ยวเด้อ
แต่ดอกงามๆ ที่ดอก นี่ดอกงาม มีแต่ดอกแข็งๆ เนาะ ดอกแข็งๆ งามๆ เลยจ้ะพี่น้อง แกงหวานดี น้องคือไม่ถ่ายถามไปเนาะ ย่างมาใส่ดอกสองดอก
เห็ดช่วงนี้แกงแซ่บเลยพี่น้อง ฝนบ่ห้ำมัน ดอกมันแข็งดี
โอ้ย มันเฒ่า นี่ก็เฒ่า โอ้ย ย่างมาใส่ดอกสองดอก
พุ่นแปนแห้ง ภูสองตาดแปนแห้งพี่น้อง แถวนี้เขามาหาเห็ด มีแต่กกหมากกก
เห็ดขาวดินอีกแล้วจ้ะ แต่ดอกงามๆ เลย
สองดอกกัน
คุณดอกหนึ่งเดี๋ยวไปงามๆ เลย แข็งดีแฮงพี่น้อง อากาศก็ครึ้มเนี่ย คือฝนสิตกนี่ ดอกหนึ่ง ดอกหนาดีแฮง เห็ดปวกด้วยจ้ะพี่น้อง ปวกดอกเดียว อุ้ย ดอก เห็ดอยู่นี่ค่ะจะเตี้ยเนาะ แต่ว่าดอกตันจะลืออยู่ งามๆ เลย อุ้ย ดอกหนา ดอกหนึ่งพี่น้อง
นี่ นี่ ทางคอน
เห็ดเขาดินใหญ่เนาะ
ดอกมันหนาเนาะ
เออ ดอกมันหนา เห็ดอันตันอยู่ แต่แกงหวานดี นี่ดิ เอาบอล มาลุ้นเบิ่งพี่น้องเฮาสิได้เต็มกะต่าบ่ นี่ดอกงามๆ เพิ่นดอกนี้ นี่ เป็นดอกหนาๆ มาดิ เห็ดหน้าแหล่จ้ะ ดอกจุ่มๆ เลย งาม กำลังเกิดก็มี พี่น้องเลย เหงาเลยตัวนี้ นะ แกงเสียได้พี่น้อง เห็ดหน้าแหล่ ดอกมันแข็งดี
เห็ดบ่ถืกฝน
นี่
กำลังฝนก็มี
กำลังเกิดก็มี กำลังดอกน้อยๆ ก็มี กำลังเนาะ สีขาวจ้า มาพอละสงบ เอามาป่าอัน มันคำบากเลยพี่น้อง ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก ภูสองตาดจ้ะ บ้านเฮากะบ่ฮอดออกเนาะจ้ะ น่าจะรวย บ่ไกลกันปานใดดอกพี่น้อง น่าจะรวยก็มัน บ้านคำบาก อุ้ย ดอกงามอยู่ สีส้มจ้ะ ออกดอกเดียวเด้พี่น้อง บ่มีหมู่เลย จ้า เห็ดละโงกสีขาวจ้ะพี่น้อง สองดอกจ้ะหมู่นี่ บ่
มัน
ได้เก็บโดนนะพี่น้องเฮ็ดละโงกนี่ เอามาพอหมู่เฮ็ดโอ้หมู่เฮ็ดลังเหลพี่น้อง แบบหลายเลย
นี่ทั้งไต
อันนี้บ่ จะดอกงามเลย
มาแล้วพี่น้องมาแล้วมันนี่
มานมันนี่มานมาพอหมู่ พี่ โอ้เหยียบ นี่ละโงกเขาก็ได้อยู่ สารพัดเฮ็ดเลยพี่น้องมันนี่
นี่ จุ่ม
ได้อยู่บ่
บ่เฮ็ดมันบาน เฮ็ดยังไงก็ตาย
เฮ็ดลังเล
เอาเฮ็ดลังแหล่คือออกอย่าง
ออกหลายอยู่ว่ะ
จะเปิดไว้บ่นี่
เออ สิดอกอันหามาทางไหน
นี่ขึ้นมานี่
บ่โอ้ยมันเบื่อย มึงอะได้อยู่ไว้ก็เบิ่งแน่ โอ้ยเดี๋ยวก็ได้อยู่ตัวนี้
เฮ็ดบาน เอาคือมีเฮ็ดลังแหล่เนาะ
นี่ตัว
แต่ว่าผม
อัน ก็ยังห้อยรถไปทางผู้บกหลายเนาะ
เออเข้าไปผู้บกหลาย
มันออกไปจากทางหุ่นเนาะ
จะอยู่ไสบ้านบากพุ่น
อยู่โนนแดง
บ่
บ่ผมโอ้ย
มาไกลแท้
โอ้ยบ้า ก่อนนะ เปิดไปอยู่บ่นี่
เออ
เอาแตะบ่เปิดได้
เออ บ่แสดงว่ามันออกหลายมือแล้วจุหัน
โอ้ยมันออกอยู่เลยออกเข้ามานี่เขา
บ่
ว่า
เปิดกำลังมา เออเฮ็ดลังแหล่
เฮ็ดลังแหลเฮ็ดละโงกละโงกขาวก็พอได้เก็บแน่อยู่ ขี่รถมาจอดไสนี่
แสดงว่าเพิ่นจอดทางพุ่นเฮา นี่คือนี่เที่ยมวัดนี่
ถ้าเขาบอกทางไหนทางพี่บ่
โอ้
เข้ามาก่อนเสือคือบ้านเข้ามาก่อน
โอ้ยไปผู้บกผู้บกมันออกหลายเด้อค่ะว่า ผู้บกยามมันออกมันออกหลายเด้อ แต่ดอกงามๆอยู่
กลายไปเป็นใส่ถุงคุยนี่
โอ้ยตาย หลายแห่งบ่
ถึงเขา
ไอ้ผลเขาที่มันแสบ
ก่อนมันหลาย
ป๊าด
เก็บคนเจ้าเก็บมันคือมันหลาย
ไปเก็บหมองไหนอยู่ผู้บก แถวคำน้อยอยู่บ่
เออ เอาหล่อรถ
ก็เขาหล่อรถบ่
เบิดแล้วแต่ขามห้อง
เจ้าบ่ได้ไปเก็บข้างหน้าจะรวยบ่
บ่ เฮ็ดเบื่อหลาย
เนี่ย ข่อยก็อยู่หน้าจะรวยพุ่นล่ะ นี่อำเภอเลย
บ้านกลางเมือง
เฮ็ดเบื่อพอตัว เก็บโอ้ จนบ่ได้ไปเก็บ
น้องว่า
เฮ็ดอัน นี่ว่าเฮ็ดละงางอยู่กับเฮ็ดละโงกเหลือง อยู่ในเหงาเดียวกัน
เออเออ
เออแม่นอยู่เฮ็ดละงากหลายทั้งพุ่น
เออ
ผู้ใดบ่ฮู้นี่ห้วย แต่ว่าผู้ลูกนี่ก็บ่ได้มาโดนนั่นล่ะ
เดี๋ยวดอกนึงสิ
อยู่เลยอยู่
เพราะว่าเก็บอยู่ทั้งพุ่นก็ออกหน้าทั้งหน้าจะรวยพุ่น
เอาที่ไหน
แต่ว่าทั้งมื้อนี้บ้านออก บ่ได้ขึ้นไปมื้อนึงล่ะ เลยดอกมาทั้งพุ่น
มาอยู่เรื่อยอยู่แต่ ทำว่างก็มือได้ก็มา
บ่ฮู้ว่ามันออก เห็นฝ่าลายเห็ดเนาะ
บ่มันออกห่างห่างแห้งดีเลย
บ่ จนโดนจังพอดอกหนึ่งบ่
เออย่างนี่ ว่านี่จากนี้ไปฝุ่นไปเฮ็ดที่หาดอกโอ้ยไปขามพัน ไปฝุ่นโค้งลงมาบ่ได้เฮ็ดข้อดอกมัน
ไปทั่วอยู่ว่าผู้สองตาบ
บ่ไปทั่ว เฮ้ย เฮ้ย
พูด
เฮ้ย เฮ็ดนั่งแลนี่
เห็นในนั่งเหลี่ยหลายอยู่ เสียอยู่เด็กเห็นละนาเหลี่ยนี่ มันแข็งดี
หมายว่ามันออกขึ้นๆเลยนะ
บ่เหือนเลยเพราะว่า
เห็นบ่ข้อยเก็บไปยำแล้วมันนุ่มขึ้นกับ
มันเสียเด้
ช่วงมันอันนี้
ช่วง
ที่กายเลยก็ต้องเก็บมันหลายอันนี้
คือสิหลายครั้งเนาะยามนี้
เก็บไปแล้วบาดนี้มันขึ้น
แต่ว่าช่วงฝนแรงๆมันอาจจะเหือนมาอย่างแล้ว
ขายแบบนี้มันขายอย่าง
เก็บเห็ดพอกัน
แต่ว่า ยามนี้ยามขายดีกว่าเห็ดอยู่ตลาดบ่มีได้อยู่ตลาด นี่น่าจะรวยก็บ่มีเห็ดคือกัน
เออ มันออกแล้ว มันบ่พอสิได้ขายนะเขา
เห็ดอะไรก็ได้ขายเด้
แม่นอยู่แต่ว่าอันนี้นะ
ดอกงามเนาะ
ดอกมันแข็งดี อู้ได้หลายเติบอยู่
ได้เติบ
คุณนะ
เต็มตา
เครื่องกระตา
มองเดียวนี่
มองเดียว
เออ เราบ่ได้เบิ่งนี่นะ
เห็ดผงแดงจ้ะพี่น้องเห็ดผงแดงขาลายจ้ะ แดงขาลายจ้ะ เห็ดลังแหล่จ้ะ แม่งกินขาละโงก สีเหลืองจ้ะพี่น้อง สามจูม ดอกงามแฮะ บ่ได้เก็บเห็ดละโงกเป็นเดือนแล้วพี่น้องเอ้ย
แต่
เดี๋ยวดอกหนึ่ง
กระตาที่พี่น้องนั่นเลย
กระตา ดอกหนึ่ง ยังไงมันบาน มันบานจากอันจากที่ไปเปื่อยเนี่ยแหละพี่น้อง หามันแข็งก็สิเอาอยู่
หมุนมันบาน
มันอันนี้มันเป็นไปเปื่อยเนี่ยล่ะ
มันเป็นเสือกนะ
ทางไข่ยุ่งยังมี จูมสองสามดอกอยู่ เพิงดำจ้ะพี่น้อง สองดอก นี่สองดอกนี่บ่ เฮ็ดตรงน้ำฝนจ้ะพี่น้อง สองดอก เฮ็ดปวกน้ำฝนพี่น้อง ออกมองได้ดอก
ได้ละ
เดี๋ยวดอก
งามเนาะ
ห่วยพอไล่ดอกกระพานนี่เลย นี่ดอกหนึ่ง
ก็งามเนาะ บ่พอที่หมูใหญ่ๆเนาะ
นี่ดอก จังหวานทีละ สุ่มกระตานี่พี่น้อง หลายเติบเลยจ้ะเครื่องกระตาเลยพี่น้อง หลากหลายชนิดจ้ะเห็ด
เห็ดรวม
เห็ดรวมจ้ะ
หามันอีกบ่มีหมูบ่ มีแต่ต้นบาก ปลาสองสาด
ดอกสีขาวพี่น้อง ดูงามๆเลย ต้นนี้เผาบ้างคน โอ้ยเมื่อไหร่ดอกพี่น้องเปื่อยล่ะ
เปื่อย
เอาไว้ให้เสือซะ ปวกน้ำฝนเด้อพี่น้อง ไม่ได้ปวกกระดอดิปวกกิ๊กบ่ ไม่ได้ปวกกิ๊กดอกเนาะปวกน้ำฝน สามดอก เก็บหมองละเล็กละน้อยพี่น้องสะสม
กระตา
ไรเนี่ยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเกียงดอกเกียงไงอยู่ เอาดอกงกสีสมพี่น้อง หมูนี่สี่ดอกนี่จ้ะ
นับตามลงไป
ดอกงามแฮะ
ได้แน่นะ
พี่น้องมาพอค้อนเห็ดบด ดอกงามเนาะ เห็ดบดก็ออกก็เห็ดบดบัด แต่ว่าบ่ฮู้ว่าทางเฮาสิออกบ่ ทางหาจะรวย ดอกกี้หน่อยมีกันเนาะ เอาอยู่บ่ดอกนี่คือดอกนี่
คุณพี่น้อง มีแต่ต้นบาก สองตาดเขามาเก็บเห็ดดีๆ และงอกออกดี ได้ก่อนก็ขึ้นมาเป็นครั้งแรกเด้อพี่น้อง
เห็ดขาวดิน โอ้ย ตัวนี้บ่ได้ดอกคุณ มาช่วงดอก
ป่าบากคักๆ พี่น้องเอ้ย
แม่นเห็ดบ่เรียกไปเนาะค่ะ นั่นดิ ดูมัน ดูมันลายอยู่ ที่จุ่มงาม
ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง
เนี่ย เห็ดบ่นี่
สองตาด
นี่ นี่ ไปจุ่มงามๆ ดอกนี้น่าแลเด้พี่น้อง จะมีแม่กินได้อยู่ได้
ยัง
ยังดีอยู่ จะดอกงามๆเลยพี่น้อง เห็ดแบบนาแล้ว ออกเป็นหมู่ได้เห็ดรังเขียว เห็ดนาแล แกงแซ่บคือกัน ดอกแข็งดี ออกเป็นหมู่เลยเนาะ เห็ดนาแล เต็มกะต่าละ ถือว่าหมานอยู่เด้มื้อนี้พี่น้อง กำลังจุ่มๆ เลย
ไปเลยบ่ เอาตัว เห็นบ่ เออ สองดอก
มาเลยอะ ตัวนี้ยังอยากกินเลย อู้ ดอกแข็งแฮง ดอกนี้ก็ใส่ได้ ยังแข็งดีอยู่ อู้ ดอกจูมมัน ดอกนี้บ่ได้ดอกคือ
บ่
พอคอนเห็ดบดพี่น้อง ดอกงามๆ เลย สารพัดเห็ดได้นี่พี่น้องเอ้ย สิได้เต็มกระตาละ
สั่นแห้งเลยพี่น้อง ใส่ก่อนลงไปก่อน ก็จะตีมันสั่นแห้ง มีสองกาบ
เฮ็ดจ้า เวลาเติบอยู่พี่น้องเต็ม บ่เต็มปานใดดอกพี่น้องเด็กกระตาอยู่พี่น้อง เวลาเติบอยู่ เอาสิกลับบ้านนะจ้าพี่น้อง พิกัดเฮากะ บ้านคำบาก ตำบลห้วยคา อำเภอบุณฑริกพี่น้อง ภูสองตาด เอา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆในเด้อจ้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆจ้า